สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะวันนี้ พาท่านผู้ชมมากันที่ร้านเดช สามหนึ่งหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ ร้านนี้อยู่ที่ถนนสุขุมวิท นะครับตรงข้ามกับ ซอยสัตหีบสุขุมวิทสิบเจ็ดนะครับอยู่ข้างๆโรงแรมฤทัยหลอด สัตหีบครับผม โต๊ะด้านในก็ กว้างขวางมากนะครับ วันนี้นึก คึมๆก็ มา นั่งทานหมูกระทะ อ่า บรรยากาศสบายๆครับวันนี้ วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่เอ่ออาทิตย์ที่สิบนะครับมกรา เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างเนาะ บรรยากาศข้างในนะครับ ก็จะมีเป็นตู้ตุ๊กตาให้ด้วยนะฮะ ถ้าพาเด็กๆน้องๆหนูๆมาก็มาเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของหวาน นะ แล้วก็เป็นชุดพวกส้มตำ ไก่ นะครับแล้วก็มีพวกอาหารต่างๆเนี่ยฮะ แต่เนี้ยมีหยกผมแนะนำเลยอร่อยมากนะครับ มีจุดน้ำจิ้มแล้วก็มีพวกกุ้งหอยเชลล์ปลา ไก่ต่างๆนะฮะแล้วก็มีพวกเนื้อด้วยใครชอบทานเนื้อก็สามารถทานเนื้อได้มีทั้งเนื้อโคขุนเนื้องาเนื้อพริกไทยดำ นะครับ ตรงนี้มีเพลงกลัวโดนลิขสิทธิ์นะ นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของหมูนะครับแล้วก็มี เอ่อตับต่างๆนะครับ เดี๋ยวหลบเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศในร้านนะครับ นะครับ ของผมก็เอาเป็น เนื้อหมักมานะครับ แต่ใจจริงอ่ะผมชอบเป็นกระทะแบบทองเหลืองมากกว่านะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราดูแลกระทะดีๆเนี่ยมันก็จะไหม้ยากอยู่ นะครับแต่น่าจะขอ เอ่อกระทะเข้าใหม่ได้ถ้าในกรณีที่ว่า กระทะมันไหม้นะครับ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูกันเดี๋ยวรอมันสุก ก่อน แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะชิมให้ให้ดูกันนะครับเรามาดูในส่วนของน้ำจิ้มนะก็จะมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้ม เอ่อเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไปนะฮะที่มีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ด นะครับเมื่อกี้ไม่ได้พาดูกันเพราะว่ามันมีเพลงด้วยผมกลัวโดนในเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วผักก็มีเยอะครับนะ ใส่ผักด้วยน้ำซุปจะได้หวานๆนะฮะ อันนี้ไฟ ย่างไฟอ่อนๆนะครับตอนนี้ แต่ตัวเนื้อนี่น่าจะนุ่มมากเลย ตอนนี้น่าจะสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูกันแล้วกันนะครับ ชิ้นใหญ่เลยครับ เอาน้ำจิ้มเป็นหมู น้ำจิ้มหมูกระทะธรรมดาก่อนนะฮะ นุ่มครับ นุ่มมากเลย เดี๋ยวต้องเดินไปตักใหม่นะเนี่ยตัวเนี้ย เคยเจอบางทีมัน มันเหนียวครับ แต่นี้นุ่ม นี่ต้องกินชิ้นใหญ่ๆให้สะใจครับ ลองน้ำจิ้ม ซีฟู้ดบ้าง นี่ อือหือ นุ่มดีครับนุ่มดี เดี๋ยวต้องย่างไหม บางชิ้นนะครับเขาจะหั่นชิ้นใหญ่ไว้ ผมว่ามัน มันใหญ่เกินไป ผมเอาชิ้นเนี่ยกำลังพอดีคำเนี่ย นะฮะแยกมาเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็ย่างไม่ต้องรีบร้อนครับ หมูกระทะนี่ต้องกินไปเรื่อยๆนะฮะ กินไปเรื่อยๆนั่งชิวๆไป ดูผู้คนดูรถยนต์ผ่านไปมานะครับเพลินๆไป นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ